มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมายความหมายมันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่อง
แหมตั้งแต่น้องเชอรี่เนี่ยมาช่วยพวกพี่จัดรายการเนี่ยพี่รู้สึกว่าหัวใจพี่เนี่ยเต้นแปลกๆไงไม่รู้นะครับ
อ้าวทำไมเป็นงั้นนะคะ
รู้สึกว่าเต้นเป็นสี่จังหวะครับ ซาราเฮโย
โทโมนี่มันไปติดเชื้อน้ำเน่าจากไอกี้มันยังไงวะเนี่ย เลี่ยนมากเลยวะ เอ่อน้องเชอรี่ครับ
ค่ะ
เอ่อน้องเชอรี่เคยดูดวงจากเบอร์มือถือหรือเปล่าครับ
หืมดูได้ด้วยเหรอคะ
ดูได้สิครับผมน้องเชอรี่เนี่ยลองจดเบอร์มาให้พี่โชกุนดูสิครับพี่ดูให้ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
ครับสักครู่นึงนะครับ
ค่ะ
เออน้องเชอรี่ครับ
ค่ะ
เคยฟังกระต่ายน้อยติดเกาะหรือเปล่าครับ
อืมไม่เคยอะค่ะ
อ่ะงั้นสมมุตินี่เป็นเกาะเกาะหนึ่งนะครับ มีกระต่ายน้อยคู่หนึ่ง
ค่ะ
เป็นแฟนกัน แล้วก็มีความสุขกันมากเลยกระโดดกันไปหากัน
ค่ะ
แต่วันหนึ่ง เกาะได้แยกจากกัน
อุ้ยน่าสงสารจังเลยอะค่ะ
แล้วรู้ไหมครับ กระต่ายตัวผู้เนี่ยอยากไปหากระต่ายตัวเมียเนี่ยใจแทบขาดเลยนะครับ แล้วรู้ไหมครับเขาทำยังไง
อืมทำไงอะคะ
เขาก็เดินทางนะครับ ออกทางไปไกลแสนไกล จนในที่สุด เขาเนี่ย ก็ได้มาอยู่ด้วยกัน
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอ่านข้อความที่ทางบ้านส่งมากันก่อนเลยดีกว่าครับ
ดีจังเลยนะคะ ค่ะ
เกลียดดีเจโทโมะจัง
อืม
ชอบแต่อ่างอยู่เรื่อยโอ้โห อันนี้นี่มันจริงแบบตาเห็นเลยนะครับ confirm ครับ like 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 like
อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผม
อันไหนครับอันไหน
เขาบอกว่าดีเจโชกุนเนี่ย หน้าปลวก
ไหนไหนมันอยู่ตรงไหน
อ่ะแล้วของแกอยู่ไหนอ่ะ
แล้วหนีใช่
แกเริ่มก่อน
แล้วโกหกขึ้นมาทำไมอ่ะอยากมีปัญหาใช่
ใครใครใครโกหกวะ
มีปัญหาใช่
พี่คะ พอเถอะค่ะอย่าทะเลาะกันเลยค่ะ เชอรี่รู้สึกผิดที่ทำให้พี่ๆต้องทะเลาะกัน
เออ
เชอรี่เสียใจอะค่ะ
น้องเชอรี่ครับ น้องเชอรี่อย่าเสียใจไปเลยนะครับพี่โชกุนเนี่ยสัญญาว่า พี่ จะดูแลน้องเชอรี่เองครับ
อืม ค่ะ
น้องเชอรี่ขา พี่โทโมะคนเนี้ย ขอสัญญานะครับว่า จะดูแลน้องเชอรี่เนี่ยอย่างดีกว่า
เป็นหนีใช่ สมชายจัดการ
อันเนี้ย ไม่ใช่หน้าที่ผม
อะไรคะพี่นโม
ธรรมะสวัสดีครับน้องเชอรี่พี่เอามาให้น้องอ่านนะครับ
ค่ะ หนังสือพระ เอามาให้เชอรี่ทำไมอะคะ
อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แต่กัลยาณมิตรที่ดีเนี่ย ย่อมให้ทำแก่กันเป็นของขวัญครับ แต่เอ่อไม่รู้ว่าน้องเชอรี่จะชอบหรือเปล่านะครับ
ชอบสิคะ ก็ปกติแล้วเวลาว่างๆเชอรี่ก็จะอ่านหนังสือธรรมะเป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วเวลาว่างนอกจากอ่านหนังสือธรรมะแล้วเนี่ย น้องเชอรี่ยังชอบทำอะไรหรือเปล่าครับ
ก็เชอรี่ก็ชอบดูกีฬาค่ะ อืม โดยเฉพาะกีฬาเพาะกายอะค่ะเชอรี่ชอบมากเลยอะค่ะ โดยเฉพาะตอนที่นักกีฬาเบ่งกล้ามเป็นมัดๆเนี่ยนะคะ เชอรี่ใจแทบละลายเลยล่ะค่ะ ชอบจังเลยอะ
อย่างนี้เลยเหรอ
อยากดูท่าไม่ตายปะครับ
อยากสิคะ
สลางเอโอ
คลื่นเราต่อไปเนี้ยจะต้องเป็นคลื่น ตามใจคนจัดขัดใจคนฟังเป็นไง
ด้านไปแล้วนะเว้ยไอกี้
ด้านได้อายอดเว้ย ทีนี้แล้วก็ พวกมันเจ๊งกันแน่